ว่าด้วยความเชื่อถือเป็นมงคลไม่เป็นมงคล คำว่าพราหมณ์ไม่กล่าวความหมดจด โดยมรรคอื่นอธิบายว่าพราหมณ์ไม่กล่าวคือไม่พูดไม่บอกไม่แสดงไม่ชี้แจงความหมดจด คือความสะอาดความบริสุทธิ์ความหลุดไปความพ้นไป ความหลุดพ้นไป โดยมรรคอื่นคือมรรคที่ไม่หมดจดปฏิปทาที่ผิด ทางที่ไม่นำออกจากทุกข์นอกจากสติปัฏฐานสัมมัปปธานอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์อริยมรรคมีองค์แปด รวมความว่าพราหมณ์ไม่กล่าวความหมดจดโดยมรรคอื่น คำว่าในรูปที่เห็นเสียงที่ได้ยินศีลวัดหรืออารมณ์ที่รับรู้ อธิบายว่า มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งถือความหมดจดด้วยการเห็น สมณพราหมณ์เหล่านั้นถือการเห็นรูปบางอย่างว่าเป็นมงคล ถือการเห็นรูปบางอย่างว่าไม่เป็นมงคล สมณพราหมณ์เหล่านั้นถือการเห็นรูปชนิดไหนว่าเป็นมงคล สมณพราหมณ์เหล่านั้นลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ เห็นรูปที่สมมุติว่าเป็นมงคลยิ่ง คือเห็นนกแอ่นลม ผลมะตูมอ่อนเกิดในบุษยะเลิก หญิงมีครรภ์ เด็กเล็กที่ขี่คอคนไป หม้อมีน้ำเต็ม ปลาตะเพียนแดงม้าอาชาใน รถเทียมม้าอาชาใน โคผู้โคแดงก็พากันถือการเห็นรูปเห็นปานนี้ว่าเป็นมงคล สมณพราหมณ์เหล่านั้นถือการเห็นรูปชนิดไหนว่าไม่เป็นมงคล สมณพราหมณ์เหล่านั้นเห็นลอมฟาง หม้อเปรียงหม้อเปล่านักฟ้อนสมณะเปลือยลายานเทียมด้วยลา ยานเทียมด้วยสัตว์พาหนะตัวเดียว คนตาบอดคนง่อยคนแคระคนเปลี้ยคนแก่คนเจ็บคนตายก็พากันถือการเห็นรูปปานนี้ว่าไม่เป็นมงคล สมณพราหมณ์เหล่านี้นั้น เชื่อว่าถือความหมดจดด้วยการเห็น สมณพราหมณ์เหล่านั้นถือความหมดจด คือความสะอาดความบริสุทธิ์ ความหลุดไปความพ้นไป ความหลุดพ้นไป ด้วยรูปที่เห็นแล้ว มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งถือความหมดจดด้วยเสียงที่ได้ยิน สมณพราหมณ์เหล่านั้นถือการได้ยินเสียงบางอย่างว่าเป็นมงคล ถือการได้ยินเสียงบางอย่างว่าไม่เป็นมงคล สมณพราหมณ์เหล่านั้นถือการได้ยินเสียงอย่างไหนว่าเป็นมงคล สมณพราหมณ์เหล่านั้นลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ ได้ยินเสียงที่สมมุติว่าเป็นมงคลยิ่งว่าเจริญแล้ว กำลังเจริญ เต็มขาวไม่เศร้าโศกใจดีเลิกดีมงคลดีมีสิริ หรือว่ามีสีพากันถือการได้ยินเสียงเห็นปานนี้ว่าเป็นมงคล สมณพราหมณ์เหล่านั้นถือการได้ยินเสียงอย่างไหนว่าไม่เป็นมงคล สมณพราหมณ์เหล่านั้นลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ ได้ยินเสียงว่าคนตาบอด คนง่อยคนแคระคนเปลี้ยคนแก่คนเจ็บคนตายถูกตัดถูกทุบ ถูกไฟไหม้ ของหายหรือว่าไม่มี ก็พากันถือการได้ยินเสียงเห็นปานนั้นว่าไม่เป็นมงคล สมณพราหมณ์เหล่านี้นั้น เชื่อว่าถือความหมดจดด้วยการได้ยินเสียง สมณพราหมณ์เหล่านั้นถือความหมดจด คือความสะอาดความบริสุทธิ์ความหลุดไป ความพ้นไป ความหลุดพ้นไปด้วยการได้ยินเสียง